ถิ่นกำเนิดหลวงพ่อโต แดนตะโกดัดงาม เย็นสายน้ำนามป่าสัก วิวสวยนักเขื่อนพระรามหก อำเภอท่าเรือ เป็นอำเภอที่มีประวัติเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนา มานานกว่า 300 ปี เดิมเรียกว่าอำเภอนครน้อย ต่อมาประมาณปี 2459 ได้เปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอท่าเรือ นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ สหกรณ์ในห้องเช่าเล็กๆ ณ อำเภอท่าเรือ ได้ก่อร่างสร้างตัว มีอาคารสำนักงานเป็นของตนเอง และมีแดนดำเนินงานครอบคลุมทั่วทั้งอำเภอ สหกรณ์การเกษตรท่าเรือจำกัด ตั้งอยู่เลขที่ 81 หมู่ 3 ตำบลบ้านร่อม อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จดทะเบียนตามพระราชบัญญัติสหกรณ์ พุทธศักราช 2511 เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2517 โดยการรวมตัวกันของเกษตรกรในตำบลบ้านร่อม และตำบลวังแดง มีสมาชิกแรกตั้งจำนวน 211 คน ทุนเรือนหุ้นจำนวน 569,950 บาท ปัจจุบันสหกรณ์การเกษตรท่าเรือจำกัด ดูแลสมาชิกสหกรณ์และครอบครัวสมาชิก ผ่านธุรกิจหลากหลาย อาทิเช่น ธุรกิจสินเชื่อ ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย ธุรกิจแปรรูปผลิตผลทางการเกษตร การผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว การจัดหาเครื่องจักรกลขนาดเล็ก และสิ่งที่อำนวยความสะดวกที่จำเป็น โดยมีสมาชิกให้การสนับสนุนการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ เสมือนตัวแทนจำหน่ายสินค้า การประชาสัมพันธ์และบอกต่อสู่สมาชิกอื่นๆ การจำหน่ายสินค้าของสหกรณ์ จำหน่ายทั้งเงินสดและเงินเชื่อ สหกรณ์จ่ายเงินปันผลและเงินเฉลี่ยคืนกับสมาชิกทุกปี และมีสวัสดิการให้กับสมาชิกในด้านต่างๆ เช่นสวัสดิการกรณีเสียชีวิต สมาชิกส่วนใหญ่ของสหกรณ์มีส่วนร่วมในการดำเนินธุรกิจ ให้ความสำคัญในการเข้าร่วมประชุมใหญ่และประชุมกลุ่มอย่างพร้อมเพรียง อีกทั้งให้ความร่วมมือในกิจกรรมต่างๆของสหกรณ์ในทุกด้าน คณะกรรมการดำเนินงานสหกรณ์มีความพร้อมให้ความช่วยเหลือเสียสละ ปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ด้วยความเต็มใจ รอบคอบยึดระเบียบข้อบังคับของสหกรณ์เป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน สหกรณ์มีเจ้าหน้าที่ได้แก่ ผู้จัดการ ผู้ช่วยผู้จัดการ เจ้าหน้าที่สินเชื่อ เจ้าหน้าที่ฝากถอนชำระหนี้ เจ้าหน้าที่รับจ่ายเงิน เจ้าหน้าที่จำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าว เจ้าหน้าที่จำหน่ายสินค้า สินเชื่อปุ๋ย เจ้าหน้าที่ธุรการ และแผนกอื่นๆอีกหลายตำแหน่ง ให้การต้อนรับและบริการสมาชิก จนได้รับความเชื่อมั่นและไว้วางใจ จากสมาชิกและคณะกรรมการเป็นอย่างดี
สหกรณ์การเกษตรท่าเรือจำกัด เป็นสหกรณ์ที่ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวแบบครบวงจร เริ่มตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ขั้นตอนการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวของสหกรณ์ สหกรณ์จะดำเนินการจัดหาเมล็ดพันธุ์ชั้นพันธุ์หลัก หรือเมล็ดพันธุ์ชั้นพันธุ์ขยาย จากศูนย์วิจัยข้าวของกรมการข้าว นำมาเพาะกล้ายังศูนย์เพาะกล้าแผ่นของสหกรณ์ พร้อมนำลงไปอนุบาลยังแปลงนาอนุบาลกล้า ดูแลจนอายุกล้าแผ่นครบ 12-15 วัน จึงนำไปปักดำยังแปลงนาของสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว โดยสหกรณ์จะนำรถดำนาไปดำเนินการปักดำนาให้กับสมาชิกฟรี พร้อมทั้งมีเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร และคณะกรรมการของสหกรณ์คอยดูแลให้คำแนะนำส่งเสริม และตรวจดูแปลงนาจนถึงระยะเวลาเก็บเกี่ยว สหกรณ์จะนำรถเกี่ยวนวดข้าวของสหกรณ์ที่ได้รับการสนับสนุนจากโครงการสนับสนุนเครื่องจักรกลการเกษตร ตามมาตรการสำคัญเร่งด่วนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร ระดับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไปเก็บเกี่ยวข้าวให้กับสมาชิก พร้อมทั้งรับซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวคืนในราคาที่สูงกว่าราคาตลาดทั่วไป เพื่อนำเข้าปรับปรุงคุณภาพในโรงงานปรับปรุงคุณภาพเมล็ดพันธุ์ข้าวของสหกรณ์ พร้อมทั้งดำเนินการตรวจสอบคุณภาพเมล็ดพันธุ์ข้าวให้ได้มาตรฐานของกรมการข้าว โดยนำเข้าตรวจสอบยังห้องตรวจสอบคุณภาพเมล็ดพันธุ์ข้าวของสหกรณ์ และนำเมล็ดพันธุ์ที่ผ่านการตรวจสอบมาตรฐานเมล็ดพันธุ์แล้ว นำออกจำหน่ายให้กับสมาชิกสหกรณ์และเกษตรกรทั่วไป รวมทั้งจำหน่ายให้กับสหกรณ์ด้วยกันทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัด
เป็นไปตามอัตลักษณ์ที่ว่า
สหกรณ์การเกษตรท่าเรือจำกัด ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว เมล็ดพันธุ์แท้ แก้พันธุ์ปน ผลผลิตดี มีกำไร ลดใช้สารเคมี เทคโนโลยีทันสมัย สวัสดีครับ
นาดีๆ ควรใช้ข้าวปลูกพันธุ์ดี ข้าวปลูกไม่ดีก็ทำให้เสียที่นา